สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องเราอีกแล้วนะครับ
Don't underestimate me.
และเราจะมาทำตอนที่สองของการพาเคลลี่เป็นเทพ ไป วันนี้เราเราเราว่าเราจะอยากเอ่อฝึกตั้งไอวอลนะ แบบว่าอยากฝึกตั้งให้มันแบบดูคูลดูเทพ เราก็จะมาเล่นในแมปนี้เลยนะครับ เป็นคราฟแลนด์ไม่ใช่เหรอวะ เออก็ใช่ คราฟแลนด์อยู่ไหนวะ อ้ออยู่ล่าง เออ เราจะเล่นเป็น หนึ่ง วี หนึ่ง ไม่ก็ เออ เนี่ยเนี่ยน่ะ หนึ่ง วี หนึ่ง อยู่เนี่ย แล้ว เราจะเข้าไปเล่นกันนะครับ มาดูกันว่าผมจะตั้งไอวอลได้ยังไง แล้วผมจะเรียนจากไหน เดี๋ยวขอไปดู YouTube ก่อนนะครับ ศึกษาแป๊บ ตามที่ผมดู
Don't underestimate me.
YouTube มาครับ เขาบอกว่าต้องถนัดมือแล้วก็ เออ เดี๋ยวไปดูในคลิปแหละ เออ ไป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  โอ้ โอ้โห นี่ครับ มีไอวอลไม่จำกัดด้วย ดูดิ โคตรตึง ว่าแต่ ผมจะเอาปืนยังไงอะ เออ เออ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ คนฉลาดน่ะ เขาต้องกดที่ เอ่อ ปรับปุ่มนะครับ เขาต้องเปลี่ยนที่ปรับปุ่ม นี่เราก็ต้องไปที่ฟันเฟืองแล้วก็ แกงทิ้ง แล้วก็นี่เห็นไหมจับปืนได้เลยครับ นี่แล้วก็กะกะกะกลับกลับเข้ามาเหมือนเดิม เราก็ลุยเลย แต่ ถ้าเราจะตั้งได้นะครับ เราต้อง ดูว่า อุ๊ย ขนาดลากเรายังลากไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่ผมจะสอนว่าเขาทำยังไง ตั้ง เอ้ย เออ เออ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ ดูสิ เอาใหม่นะ นี่ ปุ๊บ จับไอวอล นั่ง ตั้ง ไป ไปดูผลลัพธ์กันนะครับ ศัตรูผมมันไม่ทำอะไรผมเลย ผมก็ เอ้ย เอ้ย มึงใจเย็นดิวะ กูบอกให้มึงใจ เดี๋ยว ผมลืมตั้งไอวอล ไม่ เอาใหม่ครับ ไม่เป็นไร
และการที่เราจะตั้ง ice wall ได้เราต้องนั่งนั่งนั่ง เพื่อให้เคลลี่เขาดีนะครับ นี่แบบนี้เลยไปรอช้า
ไปรอช้าอะไรวะ มา เขาต้องเกียมตายด้วยฝีมือผมละ ผมตั้งไกลไปนิดไปหน่อย
หุย
อุ้ย ไม่ไม่ไม่ ผมไม่ร้องแล้วครับ เห็นไหมครับ ผมเรียนรู้ไวจัดเลยเมื่อกี้ ผมตั้งสวยนะ แบบว่าสวยมากเลย ผมเห็น YouTube เขาเขาเขาตั้งดักหน้าไว้แล้วก็วางไอวอลไว้ไว้ไว้แบบนี้แหละ เออ ผมทำตามแล้วก็ไม่พิ้วเหมือนเขา แต่ว่าการตั้งไอวอลผมอาจจะดีนะ นี่อู้ อุ้ยนี่ผมได้แล้ว ผมได้แล้วทุกคน ผมได้ นี่ไง นี่ไงทุกคน ผมทำได้ เฮ้ย ผมเรียนรู้ไวจัดเลยอะโอ้โห อีกแล้วเม็ดเดียวไอ้น้อง มาครับ โอ้ อโยวโน ถ้าทุกคนเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ทุกคนต้องยิง อะไรของมันวะ เคลลี่ปวดเข่าให้เคลลี่ จำไว้ไอ้ไคลอส แก้แค้น ไม่ให้เคลลี่นั่งพัก นี่เคลลี่ขอนั่ง เคลลี่ขอนั่งหน่อย เคลลี่ แค้นจัด เคลลี่ขอนั่งหน่อย ขอซ้ำศพนะครับ อย่าดูอย่าดูอย่าดู มันแค้นแล้วอะทุกคนช่วยด้วย มันจะแก้แค้นเราอะ เราต้องยิงมันให้ตายตอนนี้ ไม่งั้น เราโดนซับศพแน่ มันแค้นลงมากเลยนะ มันรอดฝีมือผม นี่ไง ตักไอวอล
Don't underestimate me.
Don't underestimate me มันแปลว่าอะไรเหรอครับทุกคน ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ใต้คอมเมนต์เลย ไป เราจะไปลุยกันที่แรงเลยนะครับ Let's go ไปต่อตอนที่สาม กดติดตาม